สบายดีทุกคนสบายดีเอฟซีฟังลาวและฟังไทยเด้อย,ยินดีตอนทำของซุซองเองหลาน้อยสาวลาวนี่ทุกคนมือนี้เขากะพาทุกคนมาเปิดชิปดูนานพักเลยเขาหันซีเฮ็ดยำสลัดกิ่นทุกคนมือนี้เขาก็เลยว่าชิมาเก็บสล,ดลัดแล้วก็มาเปิดชิปนีเลยบรรยากาศนาหนาวๆใช่ก็แบบึืนอยากยำสลดัดทุกคนฝนตกลิ้นทางนี่นะทุกคนเดนไอกรางขัง้นหม หนาวๆตอนนี้ได้เขากำลังเก็บเป็นออมป้อมอยู่เอาสิว่าเก็บสลัดสลัดแม่เขาปลูกทุกคนงามนี่เป็นลายนานละเอาสิเก็บเป็นยามกิมมาทุกคนเาอนเริ่มไปเก็บเลยว้าทุกคนสลัดงามแหงเปียกๆเนี่ยเพราะว่าฝนตกใส่ นี่คุณอะสอนดิมาเช็ไปอ่ะไปยำกินเิฟๆซับแห้ทุกคนบึง้งยำโบาลายเนะาะยำพอได้ยังกินประมาณสี่ห้าคนนี่แหละป้าทุกคนก่อนนี้ก่อบางไงเลยมักทัวพอเขาปลูกอะเริ่มเป็นหมากแล้ว เริ่มซีดีเก็บมากเลยทุกคนดยเป็นลายอะตัวใบอ่อนๆนี่มันเขาจะเอาก็บไปหอยเพราะว่าเขาเลี้ยงหอยนำใบที่แบบมันเก่แบบๆใบเสียหางใบเปืเป้อน

อืม a few moments later เหนาจะมาซ่อมตัวตอนท่เอากิ่นจำเป็นกลิ่นใหจะทำน้อยตัดพักสลัดตัดขึ้นเป็นว่ากระบาด าเริ่มซวยมาเต่งต่อ g คุณพ่อพอนอะเอาแบบนานๆเยอยากมั้ยคะหาจานนีได้ <ว S 3> บอกจานอกใจกัเบอรงอะไกันได้มีดางพิสดจจริงอ้ยหมานะปกติไม่นจะขม <l oss> ปกติจะ่ม่กก้่ม 半斤了，别。 นีโอ้ยแมวเต็งค่ะต็งค่ะกล้องเขาต้มไข่อย่างแล้วแล้วเหากระป๋อแล้วเขาจะแย่เอาไข่เหลืองออกต่างหากไข่เหลืองเขาจะเอามาบดบดให้มันมู๊บบดให้มันมู๊บจะประสิเจ้าเนย อันนี้เราจะเห็ดตามสูตรของเราทุกคนสูตรใจมัดวุ้งว่าทุกคนเห็ดแบบไหนทุกคนหลังจากที่เราบดไข่แล้วเขาใส่ซีมาออกเครื่องปรุงมาดองเลยปรุงตามใจมากเลย อันนี้เป็นน้ำมันงานที่คุณคุก็ดูหมุนบนโตใช่ไหมต,ต่อไปบอคไปไปตีก็เป็นซีอยิ๊วขาวแล้วกัเอาก่อนน้ำตาลเสร็จแล้วคนเขาได้ใส่ราดเพรา่าเขาจะบากินหวานเลยแไมียูนิคค ให้มันเข้ากัน อี่จะเป็นหมกนาวเราจะบีบเลยซีมนอะรนะรุ่นนี้บ่งสีเลยีเสื่อมันเสื่อมมันนะลสองะ้องเขาจ้ำกล้องอยู่อ่ะพวกเลยเขาจ้ำอยู่อ่ะโอเคุ่น้องอดกันเลิว่ามันเลารเขาจ้ำก้อ มองข้าวมาแกเอาอันนี้ใส่เลยเนาะส่รูดอัน,อะนออจะใส่อันนี้ทุกคนลูไข่จะน่วาย,เ,ย <Okay. S 1> เดี๋ยวอัานสื้อเลยเลืกทุน,น้านม เรบบาจะใส่ยอนหรือว่าใส่จิ้นของเขาจะ่อันี้ใส่แอนเป็นตัวเขาบูหมักอันนี้คือตามสูตรเขาสูตรใจมากเลยมาทุกคนเทามาเริ่มเช้ากันก่อนนะ คนบนกันอนเราแค่อน้าใส่แเนยต้เลนเขาตกไปยุงพ่นบดเลยออกมาว่ามดึงดูน้องแน้น้ำคุณค่ะคุณแบบสุดเลยใช่ขยใส่สมัยก่อนนะนอนเลย น้องเาเาเเี้น่พอได้เยหมดเลยก็ได้นะอพอด,ดีพอดีพอดีอออเข้ามาอะเปันอะไรกแบบ่านนี้เลยเนาะเช่าถุง

มื่อ้ํันเ่อาหลับก็ได้ดีเกี่ยวมันจับขน่ยน่นอตัวงอเาหนยู่ที่มันหกมันหนึงอันนั่นอยู่แค่เอ็นกเอ็กคนแท้แล้วอัเนี้ย้องแอยู่แล้ว ตลาดเฮาแซ่บๆ okay. <laughs> นก็บุกเข็ดหาด้วยป่ดใ่ว่ะง่ายปะตลาดก็แซอปุ๊ที่นั่นจูงห้อยกยนหย กินบม่นวายไขอ่ะรเลยัก็เล่นหวานนีกิน่กินอะหน่อยไอส่วแบเง่นไเยป็นเเป็นอะไรเลยนั่งหัวสวยู่นี่นั่งกินข้าวตรนั้ พอยุ่งมอยู่มานกล้ขึ้นสียดทัวนิงยนแม่ลายเ็นไหมเปลี่ยนมุมมัเชียวเปลี่ยนมุมแล้วเฮ้ยพปูนะคะเปดีมากเลยอไรมนใหญ่เกินห้องเลยไอ้พี่หน้าแสดงยนกายรเพื่อนทำามกินแบบนี้ ไปเล่ะาเขาทำแล้วเขามากินแบบนี้เก็บใครบุชุกใครเก็บยูเมา่อหูหูดาวดาวคาเป็นดินอะไกอขดก่อภัยอะมาผูกมาเลยก่อนั่ไปสองจียมมาเจียมมาห็นหมาพูดผูกแล้วก็หัวน้ามันแมหางแทมแ้วเข้ากับบงยากนาแน่กคือเล่นตุ้เก็บแล้วกัน

มาเล่นเรื่องได้ไทยเรื่องให้ดิเออบ่เออบ่ใส่บักไห้เด้อได้ๆๆจอบไปสิได้แนวบ่ได้นี่แนวยังกลัวบักปลาอ๋อบัก <t saturates say prayers> <broth3> <gunsular Tyson> <tIVETANCO>